สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับผม ฮานอยวันจันทร์ที่สิบ กรกฎาคมนะครับผมเด่นศูนย์เก้าครับมากับสี่ ห้า หก แปดนะ ศูนย์มาศูนย์เก้าครับศูนย์สี่ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้ามาเก้าสี่ครับเก้าห้า เก้าหก เก้าแปดเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับผมเมื่อวานไม่ได้ลงก็ คนที่ติดตามเนาะเดี๋ยวอาจารย์ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะก็พยายามจะลงนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ลืมบ้างติดธุระบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าถ้ายังไงถ้าลงก็ลงให้แน่นอนนะ อ่ะ ดักร้อยสองครับสองศูนย์เก้าครับสองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สองศูนย์หกนะครับสองศูนย์แปด สองเก้าสี่ครับสองเก้าห้า สองเก้าหก สองเก้าแปด เน้นไปที่สามชุดนะครับศูนย์เก้า ศูนย์สี่ เก้าสี่ครับ สองศูนย์เก้านะครับสามชุด สองศูนย์สี่ สองเก้าสี่นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมขอให้โชคดีสามตัวแตกครับ